ของสามีก็จะแบ่งทายาทที่เหลือลำดับนั้นเป็นต้น ทีนี้การสิ้นสุดการสมรสโดยการตายแต่ตายโดยผลของกฎหมาย ไปจากโลกนี้โดยผลกฎหมาย ผลกฎหมายอย่างไร ในก จดทะเบียนสมรสกับนางขอแต่ในกไม่อยู่ติดต่อในกไม่ได้ ระหว่างที่ติดต่อครั้งสุดท้าย นับไป5 ปี แล้วในกไม่กลับมาภรรยานางขอร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งให้ในกเป็นคนสาบสูญ เมื่อศาลสั่งให้ในกเป็นคนสาบสูญนำคำสั่งศาลมาฟ้องหย่า นะมันจะเป็นแบบนี้นะในกรณีที่ตายโดยผลกฎหมายถ้าเกิดในกไป ในกรณีพิเศษ2 ปีพิเศษอะไรล่ะในกไปรบหรือในกไปเรือแล้วเรือล่มแล้วหาไม่เจอ2 ปีไม่กลับมา กรณีพิเศษ2 ปีกรณีปกติ5 ปี ภรรยาร้องต่อศาลคู่สมรสร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งให้คนที่สาบสูญเป็นคนสาบสูญ สิ้นสุดการสมรสโดย การตายโดยผลของกฎหมาย แล้วนำคำสั่งศาลนั้นมาฟ้องหย่าแล้วแบ่งทรัพย์กันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แต่ถ้ามาปีต่อมาในกกลับมามันกลับมาได้ไงในกไปร้องต่อศาลขอเป็นคนปกติแล้วกลับมาแล้วยกเลิกคำสั่งศาลที่เป็นคนสาบสูญภรรยาที่หย่าไปถ้ารักในกก็มาจดกันใหม่ไอ้ทรัพย์ที่แบ่งไปก็ต้องคืนในกคืนในฐานะลาภมิควรได้เหลือเท่าไหร่คืนเท่านั้นต้องมีหลักฐานการใช้ แบบนั้นค่ะเข้าใจเขียนว่าเข้าใจในกรณีสิ้นสุดการสมรสโดยการ ตาย ตายธรรมดากับ